ถูกกันอีกแล้วแต่กันอีกแล้วนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้นะครับโดยเฉพาะเข้ามาบนอีกแล้วนะครับเราจะเป็นสูตรไหนไปไม่ได้นะครับก็เป็นสูตรแสนหมื่นนะครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกท่านกันเลยนะครับอ่ะก็มาพบกันนะครับสำหรับในที่ในคลิปนี้นะครับซึ่งก็เป็นนะครับในที่ในนะครับงวดล่าสุดเนาะออกไปในหลักแสนหลักหมื่นนี้ก็จะเป็น5นะครับเนาะ5 5นะครับสูตรหลักแสนหลักหมื่น ใช้เหมือนเดิมเอาต่อเนื่องใช้เหมือนเดิมสูตรนี้นะครับเนาะอ่ะแต่ก็สำหรับในชุดสรุปยินดีด้วยนะครับเนาะ นี่แหละครับก็ลงให้ไปนะครับเข้าไปตรงๆเลยเน้นๆบนนะครับเนาะเนี่ยจับ3ตัวให้ก็คือนั่นแหละเน้นๆบนนะครับเนาะก็มีไม่กี่คู่เองเนาะบนนะครับ9 0 8 2 6 2เนี่ย นะครับเนาะอ่ะ3กับ2ไม่มาเลยนะครับเนาะชอบนะครับ2กับ3เนี่ยคิดว่ามันต้องมาสักตัวนะครับไม่มีเลยนะฮะไม่มีเลยทั้งเลขหน้าเลขท้ายหรือเปล่านะครับเนาะ นะฮะอ่ะก็มาว่ากันใหม่นะครับเนาะสำหรับในที่ในงวดถัดมาแล้วกันนะใครที่ไม่เห็นคลิปก็ว่ากันใหม่ในวันที่1เนาะอ่ะก็สรุปโค้งสุดท้ายเข้า2งวดติดแล้วนะครับงวดที่แล้วก็เน้นๆ5เนาะแล้วก็ให้51งวดนี้ก็9009นะครับอ่ะใครรอสูตรรอคลิปนี้ก็ก่อนหวยออกสัก 4-5 วันนะเดี๋ยวลงให้เดี๋ยวได้ดูกันนะครับอ่ะใน คลิปนี้นะครับก็จะมาดูในสูตรนี้ด้วยนะครับสูตรที่ลงควบคู่กันนะครับซึ่งในงวดที่แล้วก็สูตรนี้ก็เริ่มหลุดแล้วเนาะแต่มันก็มีในเด่น4นะครับเนี่ย สูตรเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับ หลุดมา3งวดแล้วนะครับ เข้างวดสุดท้ายนี่ก็งวด02เลยนะครับเนาะ หลังจากนั้นก็ไม่มานะครับ1 2 3 3งวดติดๆเลยนะครับอ่ะก็จะมาดูใน2สูตรนี้นะครับเนาะอ่ะเอาสูตรที่มันไม่เข้าก่อนนะครับเนาะ สูตรที่ไม่เข้าก่อนนะครับก็คือจะนำผลในงวดที่แล้วนะครับเนาะ ผลในงวดที่แล้วนี่ก็จะเป็นนะครับในที่6 4 6ผลในงวดที่แล้วนะครับ5 5 7 9 9 0นะครับล่าง1 4อ่ะนะครับก็ไม่มาไม่มีเลยนะครับมีแค่ในเด่น4นะครับเนาะ หลุด4งวดแล้วนะครับอ่ะงวดล่าสุดนะครับสูตรนี้นะครับก็ได้ตัวเด่นก็คือนำในหลัก10บนนะครับหลัก10บนจะไปเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับในงวดที่แล้วก็เพิ่ม5นะครับใน5เพิ่มแต้มลดแต้มในงวดล่าสุดก็เอา9นะครับ9เพิ่มไปเป็น0นะครับลดมาก็จะเป็น8ได้เด่นในชุดแรก3ตัวแรกนะครับตัวที่จะมาจับเลยนะฮะแล้วก็ หรือว่ามันต้องเปลี่ยนหลักหน่วยใหม่นะครับ งวดที่แล้วก็มี3เนาะนะครับ งวดที่แล้วเนี่ยเด่น3ตัวมา1ตัวเนี่ยก็มี3งวดก่อน901งวดนี้ไม่มีหรือว่าต้องเปลี่ยนนะครับเนี่ยแต่ในตรงนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เนี่ยหรือว่าต้องเปลี่ยน ถ้าต้องเปลี่ยนในงวดที่แล้วก็ต้องจับ เนาะ ก็ถ้าจับในที่มันออก เนี่ยเอามาจับกับรางวัลที่1เนี่ย ก็จะได้นะครับ ตัวเด่น1 2 3 4 5 6เนาะมาจับกับ3 4 5เนี่ยก็จะได้ใน4 1อยู่เนาะลองจับแบบนี้ดูนะครับในงวดนี้ผมว่าน่าจะต้องจับแบบนี้แล้วนะเพราะว่ามันมาแบบนี้แล้วนะครับ ก็เอาเลขนี้เลยนะครับ5เนี่ย5 7 9 0เนี่ย เอานี่แหละเอาแบบนี้เนาะนะครับก็จะมีนะครับในที่ใน8 8 9 0 8 9 0 8 9 0นะครับ8 9 0ก็จะเป็นอีกที่5นะครับ8 5 8 5 9 5 0 5นะครับ8 7 9 7 0 7นะครับ8 9 9 9นะครับ09นะครับแล้วก็8 0 9 0 0 0เนี่ย ชอบนะครับ80ในงวดที่แล้วนี่ไม่มานะครับเนาะมาเป็น90นะ ออกแบบเลขใกล้เคียงนะฮะ ชอบ80ในงวดที่แล้วนะครับเนาะหรือว่าจะมาในงวดนี้นะครับนี่ก็จะเป็นในสูตรนี้นะครับงวดที่แล้วหลุดงวดนี้ปรับเปลี่ยนนะครับปรับสูตรใหม่นะครับยังไงก็ขอให้มาแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่ามัน มาแบบนี้แล้วเนาะ นะครับก็ต้องไปแบบนี้นะครับเนาะช่วงที่สูตรมันมาแบบนี้แล้วนะครับมาดูในสูตรนี้นะครับสูตรนี้สูตรที่เข้าเลยนะครับก็ วัด หลักแสนก็เป็น5เหมือนกันเลยนะครับเนาะนี่5 5 5นะครับ5 5 7 9 9 0นะ1 4ก็ มี5ในหลักแสน5หลักแสนก็มาเหมือนกันเนาะนะครับ4 1 4มันไปออกตรงนี้ นะครับก็สูตรนี้ก็เข้านะครับเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะใช้ต่อนะครับใช้ต่อยาวๆเลยนะครับเนาะ นี่นะครับ ซองงวดติดๆเลยนะฮะที่มาบน 0990 เนาะถึงจะเป็นในตัวกลับนะครับแต่ก็ก็ยังดีที่มานะครับดีนะไม่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยสูตรนี้นะครับเนาะ0 42นี่ทำไมไม่เป็น41เนาะ นะฮะ40เนี่ย40 42เนี่ยเนาะข้าม4มันมา41นะครับเนาะ แถวบ้านนี่เอิ้นรุดป้องขาดนะครับเนาะ40 42มา41นะฮะ มาดูซึ่ง ล่าสุดนี่มันหลักแสนนี่เป็น55อะไรคล้ายๆกันกับในปี64นะครับปี64มีออกแบบนี้นะครับเนาะก็จะเป็นนะครับ ออกไปในที่ใน 5 5 5 6 7 2 5นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน70งวดถัดมาก็จะเป็นในที่ใน9 1เดี๋ยวเขียนมันเหมือนกับคักก่อนครับตั้งเปลี่ยนเหมือน นะครับ9 9 1 0นะครับ9 1 0 2 6 1นะครับแล้วก็ล่างก็จะเป็นนะฮะในที่ใน 1 6 9 6 9แล้วก็ล่าสุดนะครับเป็น5 5 7 9 9 0นะครับ1 4นะครับก็หรือว่ามันจะออกเหมือนเดิมอีกนะครับมันอาจจะออก2 5 2 5หรือ70หรือ61หรือ69หรือมันจะไปออกไปตัดหลักร้อยกับหลัก10นะหรือเป็น72หรือเป็น26ก็เอาไปพิจารณากันนะครับถ้าจับสูตรแบบเดิมนะครับเราก็จะนำนะครับในที่ในหลัก10นะครับ10 10หลัก10บนนะหลัก10ล่างของในงวดถัดมางวดก่อนก็ได้4จากนี้0จากนี้นะรอบนี้ก็จะเป็น2แล้วก็6นะครับ2กับ6นะครับ2กับ6ส่วนตัวที่จะมาจับเลยนะครับ ก็จะเอารางวัลที่1งวดถัดมาเนาะนะฮะ รางวัลที่1งวดถัดมางวดที่แล้วเอาตรงนี้เนาะงวดล่าสุดก็ต้องเอา9 9 1 0 2 6 1มันชนกัน9 1 0 2 6 9 2 2 9 2 9 6 9 2 1 6 1 2 0 6 0 2 2 6 2แล้วก็2 6 6 6นะครับนี่แหละครับ ก็จะได้นะครับในแค่นี้นะในงวดนี้นะครับก็ชอบเลขไหนก็ลองนำไปจับนะนำไปพิจารณากันนะครับสำหรับในงวดล่าสุดนะถ้าไปจับชนกันกับในที่อีกสูตรหนึ่งนะครับเนาะ เพราะว่าแต่ละงวดก็ลงพร้อมๆกันแหละ2สูตรนี้ สูตรพี่สูตรน้องนะครับ มีไหมเนี่ยมี6อันนี้ไม่มี6อันนี้มี2อ่ะไม่ใกล้กันเลยนะครับเนาะ ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับเนาะนี่แหละ2สูตรนี้นะครับหรือเอาสูตรที่เข้าหรือจะตามในสูตรที่หลุดนะครับเนาะ ส่วนสูตรที่เข้าเนี่ยนะครับหรือจะไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตร3ตัวนะครับ ซึ่งมันก็ตัดเข้า2ตัวเนาะ ก็ลงไปให้แล้วนะครับสูตร3ตัวลงไปให้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นี่นะครับงวดที่แล้วลงงวดแรกนะครับ3ตัวก็สถิติย้อนหลัง5งวดติดนะครับ ก็นี่นะครับตัดเข้านะครับ เนี่ยชนกัน0990นะครับ ก็ล่าสุดมีชนกันไหมนะครับ4มี6อยู่เนาะมี6 5 6 69 68 65 6 6 5 6 8 6 4ไม่มีนะแต่มี6นะครับเนาะนะฮะแต่มี6นะครับหรือว่าวันนี้จะเด่น6นะครับอ่ะลองดูแล้วกันนะครับเนาะนี่แหละสูตรนี้นะครับก็ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับถูกหวยกันดีแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้ใครอยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับสูตรรางวัลที่1แล้วครับ สูตรรางวัลที่1มีหลายท่านถามมานะครับสูตรรางวัลที่1ตัดเข้านะครับตัดเข้า2ตัวล่างเนาะ นะครับเป็นสูตรรางวัลที่1 6ตัวนะครับ6ตัว ก็นี่แหละครับเนี่ยสูตรมันอาจจะไม่มารางวัลที่1นะครับมันก็อาจจะมา ตัวอื่นนะครับเนี่ย ตัดเข้า1441เนาะนะครับ3งวดติดนะครับย้อนหลังนะครับสูตรรางวัลที่1นะครับ นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวได้ตามต่อนะครับเนาะเผื่อมันจะมารางวัลอื่นนะครับเนาะเผื่อมันจะมารางวัลอื่นนะครับอ่ะยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับเนาะอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ